สวัสดีครับ รอกันมานานทดสอบกันมาหลายเวอร์ชัน ในที่สุด Samsung ก็ปล่อยเฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับ One UI 5.0 ในวันที่ 31 ตุลาคมในบ้านเราพอดีครับ โดย One UI เป็นชื่อเรียก User Interface ซึ่งเป็นหน้าตาและคุณสมบัติความสามารถต่างๆ ของตัว OS ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้ รวมถึงให้ผู้ใช้สั่งงานต่างๆ ซึ่ง One UI นี้ออกแบบและพัฒนาโดย Samsung เพื่อใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Android โดยที่ One UI 5.0 ออกแบบมาให้รองรับการทำงานร่วมกับ Android OS เวอร์ชัน13 ใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ ซึ่งเวอร์ชันใหม่นี้น่าใช้มากๆ และมาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆ แบบจัดเต็มเลยครับ วิธีการเช็คและอัปเดตทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดการตั้งค่าของระบบ เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะอัปเดตซอฟต์แวร์ แตะดาวน์โหลดและติดตั้ง เพื่อนๆจะเห็นว่าการอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ จัดฟีเจอร์ใหม่ๆมาครบครัน จัดเต็ม น่าใช้สุดๆ มีข้อมูลรายการอัปเดตต่างๆ มากมายเลยครับ ยาวเหยียด อ่านกันจนตาลาย มีอะไรใหม่ๆ ให้ได้เล่น ได้ใช้กันอย่างจุใจ โดยการอัปเดตครั้งนี้มีหมายเลขเวอร์ชันเป็น S908EXXU2VJA มาพร้อมกับขนาดไฟล์ใหญ่ถึง 3.2 GB กันเลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับ One UI 5.0 นี้ Samsung จัดเต็มมากๆครับ มีฟีเจอร์ใหม่ๆที่สุดยอดและรับรองได้ว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวัง เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตคุณสมบัติต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตกันแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบคุณสมบัติอะไรบ้าง หรือใช้แล้วเจอปัญหาอะไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ